สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหนองนะครับคืนวันพระครับผม มื้อนี้บ่าวหนองอยู่ หลักกิโลพีไอพามครับ หลักกิโลผีเฮียน งวดที่แล้วครับ เลขกับเขาครับ ห้าเก้าสี่แล้วก็ หนึ่งสี่ครับ งวดนี้ครับมาตามกันต่อครับ วันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนำ ทั้ง เอฟ ซี บ่าวหนอง เอฟ ซี ไอ้กบหน้าแล้วก็ เอฟ ซี สาวแหม่มครับ มื้อนี้บ่าวหนองสิมาบอกความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับฟังนำ มีหยังบ่าวหนองก็อยากเอามาถ่ายทอดอยากเอามานำเสนออยากเอามาแบ่งปัน จำเลขของ เอื้อยที่เพิ่น ฝันว่า เลือดอาบเสาได้บ่ครับ ที่เพิ่นฝันมื้อนั้น เพิ่นก็ได้เลขครับ เก้าเอ้ยห้าห้าเก้าสี่ตรงๆครับแล้วก็หนึ่งสี่ มามื้อนี้ครับ ฝันอีกรอบสอง คืนวันพระ บ่าวหนองได้ฟังคำเว้า ของฝันเพิ่นบ่าวหนองยังขนลุกเลย งวดที่แล้วที่เพิ่นฝันว่า เลือดอาบเสาแล้วก็ ไอ้เลือดน่ะมัน มัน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 แหวงออกเนาะ ตอนนั้นเนาะแต่ว่าแหวงออกมันก็มาเห็นเลข หนึ่งสี่ มางวดนี้ครับ เพิ่นฝันอีกแล้วครับ แต่ว่า เพิ่นฝันว่า เลือด อาบเต็มเสาเลยบัดนี้ บัดนี้ก็มี เสียงผู้ชาย มาบอกว่า มาเช็ดเลือดออกให้แน่ว่าซั่น มาเช็ดเลือดออกจากหลักกิโลให้แน่ แต่ว่าแปลก แปลกแห้งเพิ่นว่า ออกเบิดเลย เช็ดเลือดออกเบิดเลยแล้วก็ โตหนังสือ โตหนังสือ โตเลข เสานี่ บ่มีเลือดเลยครับเห็นหมดทุกโตเลขในนี่ว่าซั่น บ่ได้เห็นว่าตัวใดตัวหนึ่ง เห็นหมดเลยครับผม เพิ่นบอกว่า มันสิมาจังไดอีกนอหนองเพิ่นว่า ผมก็เลยจักสิว่าจังไดแล้ว คันว่า ว่ามาให้เช็ดเลือดออกให้แต่ว่าผัดเช็ดออกแล้ว ผัดเห็นตัวเลขเบิดสุโต นี่ครับ เลขที่เพิ่นเห็น ในเสา ครับ เลขงวดก่อนที่เพิ่นฝันห้าเก้าสี่แล้วก็หนึ่งสี่ ครับผม บัดนี้เพิ่นมาเช็ดเลือดออกบัดนี้ เห็นเลขเบิดสุโตแล้วสั่น เห็นทั้งสามห้า หนึ่งห้าหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็ห้าเก้าครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้า เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ นี่ครับ เลขฝันที่เพิ่นเห็นตัวเลขเพิ่นว่าชัดแห้งว่าสั่น เลขชัดแห้ง ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อแคปไว้เด้อครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขไว้ให้อีกเทื่อนึงข้างจอเพื่อทุกคนสิได้เห็นกันชัดๆอีกเทื่อนึง อันนี้บ่าวหน่องก็เอามานำเสนอก่อนครับ แต่ใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้า จำได้บ่ครับ ฝัน อันแรกเพิ่น ที่เพิ่นไอ้ ฝันแล้วว่าผีมาขอกินเหล้านะครับ ผีมาขอกินเหล้าสองขวดนะ ก็มีขวดน้อยกับขวดใหญ่ เมื่อนั้นก็พากันแปลเลขอยู่ว่าเอาแปลเลขตัวใดแต่ว่าเมื่อนั้นแปลเลขใน ใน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 เลขเหล่าเนาะครับเนาะ เมื่อเมื่อนั้นแปลแปลเลขในเลขเหล่า เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอาตัวเก่าให้เบิ่งนะครับ เพื่อไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผม นี่ครับ นี่เลขในในเลขตัวเก่าเพิ่นครับ ที่ว่าผีมาขอกินเหล้า นะครับเนาะก็มีหนึ่งสองศูนย์หกศูนย์แล้วก็หกห้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับ
อันนี้คือฝันต่องวดเลย
แมนฝันตองงวดที่เพิ่นบอกว่าผีมาขอกินเหล้านะ
อ๋อแสดงว่าเพิ่นก็ฝันต่องวดแล้วก็ทิ้งท้ายงวดเลยตัวนี้
ฝัน แมน เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าถ้าสิมาบอกเลขอีกก็ให้มาเข้าฝันอีกเพิ่นว่าจังซี่มาอีหลีครับ มาอีหลี นี่ของงวดก่อนมือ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 ที่ว่าเพิ่นขอกินเหล้า ตัวนี้เป็น ล่าสุดครับ เปรียบเทียบด้วยกันเด้อ พิจารณาด้วยกันนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ตัวนี้คือล่าสุดฝันคืนวันพระนี่ครับตัวนี้ ที่เลข หกหางนี่หกหางเจ็ดหางนี่ ตัวนี้คืออันแรกเพิ่นที่เพิ่นฝัน ว่าผีมาขอกินเหล้าอันนี้แปลจาก แปลจากขวดเหล้า
อ๋อไปจากราคาเราเนาะ
แมนแปลจากราคาเหล้าแต่ตัวนี้คือเพิ่นฝันว่า ให้มาเช็ดเลือดให้แน่อยู่หลักกิโล
อันนี้คือฝันซ้อนนี่คือเห็นเห็นเลขเลยเนาะ
แมนฝันสองนี่เห็นเลขเลย ฝันซ้ำฝันสองคืนละเนาะ คืนวันพระครับผม วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ครับ วันที่สิบสองนะคืนวันพระ ตอนนี้ก็หูซึก แบบแบบในหลังเหมือนมีหยังมาสะกิดตัง
โอ้ที่เที่ยงคืนอะไรเนี่ย
แม่นครับ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้องวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้า บ่าวหน่องกะ มานำเสนอตัวเลขให้เพิ่นให้ตัวเลขมา บ่าวหน่องกะอยากมานำเสนอ
เพิ่นย้ำบ่เพิ่นเพิ่นมักส่วนโตบ่ว่ามักว่ามักเลขใด
คันเว้าในส่วนตัวเนาะ สิว่ามักเลขใดเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว
อ๋อ
เพิ่นบอกแค่นี้ว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าอันใดเป็นพิเศษเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วคำว่าซื้อไว้แล้วก็คงสิ หมดซุโตติ
อืม
งวดนี้ หรือจังใดเพิ่นก็บ่ได้บอก บ่าวหน่องก็ถามอยู่ว่ามักอีหยังเป็นส่วนตัวบ่บ่แล้วว่า ซื้อหมดซุโตแล้ว ซื้อไว้แล้วเพิ่นก็บอกไว้แค่นี้ จังได๋ก็ ลองพิจารณาเบิ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่โชคและดวงบ่าวหน่อง ก็กำหนดบ่ได้ครับว่าเลขสิเข้าตัวใดแต่ เพิ่นเคยได้โชคเพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน
เพิ่นถือเพิ่นถือมาทุกงวดเล่นบ่นี่
แม่น
อ๋อ
ถือมาสู่งวดเลย เพิ่นก็ผมก็ยังว่าปะ ถือเลขดูกว่าบ่าวหน่องตัวนี้ว่าซั่น ก็เลยมื้อนี้งวดนี้ก็เลยว่าสิขอพึ่งบารมีเพิ่นอยู่เพื่อถือเลขนำเพิ่น
เพิ่นฝันเห็นแต่หลักกิโลนี่บ่แม่นงวดนี้ก็สิมาหลักกิโลอีกบ่เนาะ
แม่น ก็บ่แน่เด้แต่เพิ่นก็บอกว่า แต่ว่าเพิ่นอธิษฐานเพิ่นบอกว่า ก็บ่เชิงอธิษฐานหมายถึงว่า ถ้าอยากให้มาบอกฝันหรืออยากมาบอกเลข ก็ให้เขามา เพิ่นบอกจังซี่ แล้วเพิ่นก็ ฟังสวดมนต์ มาอีหลีเพิ่นว่า มาอีหลี เพิ่นก็นี่ล่ะเพิ่นก็มาเพิ่นบอกว่า แต่ว่าฝันเหมือน คล้ายคล้ายคล้ายอันเดิมว่า เลือดอาบหลักกิโลแต่ว่ามือนั้น เลือดไหลลงมาซื่อๆแต่ว่ามันแหวงออกเลขนี่เนาะ มือนั้นเลือดมันแหวงออกแต่ว่าข้างหน้านี่ เปียกเบิดเปียกแต่เลือดแต่ว่ามารอบนี้ เพิ่นว่าให้มาเช็ดเลือดออกให้แนวว่าซั่นเพิ่นก็เช็ดเช็ดเช็ดก็ก็จนสะอาดเบิดทั้งเสา เลขก็เห็นเบิดทุกตัวเพิ่นว่าจังซี่ หรือสิมา อีกบ่ตัวใดตัวหนึ่ง
อืม
หรือจังใด
โอ้แสดงว่าเพิ่นเซ็ตนี่ เลือดก็ติดมือแล้วเลยแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
แต่ว่าเลือดน่ะเลือดติดมือแต่ว่า เสานี่สะอาดเอี่ยมอ่องเลย
อ๋อ
เหมือนกับว่าเลือดมาอยู่ในมือเพิ่นประมาณนี้
แสดงว่าเราก็สิได้โชว์อยู่เดะนี่
ก็บ่แน่เพิ่นว่า เพิ่นยังคือเว้าอยู่แต่ว่า คือสิถือเลขอีกอยู่เพิ่นว่าเพิ่นยังทิ้งท้ายอีกเลยคือสิถือเลขอีกอยู่เพิ่นว่า ก็เลยลองเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้ก็บ่ทันมา วังหันเนาะหนึ่งสี่เนาะแต่เลขมันสี่หนึ่ง
อืม ได้กลับ
เลขกราฟให้เลย แต่ตัวนี้ก็คือกราฟให้เลย
งวดนี้อะ อาจจะกลับเลยเนาะ
ห้าหนึ่ง
หาหนึ่ง
ทั้งทั้งทั้งนั้นก็ห้าสาม
หาสามมันออกแล้ว
แมน
เหลือสามหา
ก็เหลือสามเหลือสามห้า แล้วก็ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ถามว่าออกแล้วยัง
เคยออกแล้ว
เคยออกแล้วครับ
เดี๋ยวมันออกอีกเนาะ
กับโบแน่ครับแล้วก็ ศูนย์หกศูนย์เก้าก็ออกแล้ว ห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็ออกแล้ว แต่กับโบแน่อาจสิมาอีกก็ได้หรือจังใด จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมหกห้าฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางรับโชคกันสุผู้สุคนครับผมสวัสดีครับ